อุ้ยไหนบอกหายากไง ผมเจอแล้วนะครับเนี่ยระดับ mythic นะครับผม โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผม LEK RB นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในแมพ Find the Ben 10 นะครับผมก็คือหาเบ็นเท็นนั่นแหละนะเรามาดามตุ้ยเรามาตามหาเอเลี่ยนกันต่อดีกว่านะจ๊ะนะครับต่อ index นี่เราเจออะไรไปบ้างนะครับผมมันมี epic แล้วมันมี mythic ด้วยนะนี่โหไอตัวพวกนี้นะครับ Legend โอเอลิสเอ็ก Legend เลยนะเรามาตามหากันนะวันนี้นะเราจะมาตามหาดูซิว่าจะเจออะไรเพิ่มเติมขึ้นบ้างนะจาก EP ที่แล้วซึ่งทำไว้นานแล้วนะครับEP นี้เรามาลองดูกันผมยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนั้นเลยนะเดี๋ยวจะลองไปบนพีระมิดก่อนตอนนั้นผมจ่ายจบไว้ที่พีระมิดเอ้ยมีเพชรด้วยเหรออ๋ออันนี้ต้องซื้อใช่ไหมเนี่ยนะครับ30 Robux น่าจะเป็นตัวที่มาอยู่ข้างๆใช่ไหมอ่ะโอเคเรามาอ่ะอันนี้คือใครเนี่ยอันนี้คือด็อกเตอร์อาเบโดอันนี้คือเจอแล้วไม่ใช่เหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้เบนก็เจอแล้วไม่ใช่เหรอคือมันยังไงเนี่ยคือมันเก็บไปแล้วใช่ไหมถ้าเจอแล้วเก็บไปแล้วมันจะขึ้นอ๋อกดไลค์นะถ้าแบบเจอแล้วมันจะขึ้นกดไลค์นะครับไปแล้วก็หากันต่อเลยผมว่าหลังหินนี่มีตัวนี่ไงนะครับมีบล็อกนะตอนนี้เจอบล็อกแล้วนะครับผมเอเลี่ยนสายพันธุ์เลโก้ <laughs> สายพันธุ์เลโก้เขาไม่รู้จักชื่อสายพันธุ์มันนะครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปในสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้านี้ผมว่ามันต้องมีตัวนี่ข้างหลังซ้ายก็มีตัวนึงฮะเรามาดูซิข้างในนี้คือตัวอะไรโอ้โหเหมาะกับตีมากนะผมอียิปต์สุดยอดไปเลยเจอแล้วซาโรโอซานาราโอโอ้ยมีแมงป่องด้วยนะครับตรงนี้อุ้ยกระบองเพชรเอ้ยแต่มันไกลเกินนะผมเดี๋ยวผมเดินไปแล้วกันเดี๋ยวผมวนกลับมานะครับผมมาจากหลังข้างหลังก่อนนี่มี Energy นะตัวสุดโหดนะที่มี2ร่างนะฮะเจอแล้วแต่เป็นแค่ระดับ common นะหาง่ายอยู่ไงมันต้องเจอตัวหายากๆนะครับซึ่งอันนี้นี่ไงครับผม Ultimate Cannonball นะโอ้โหมาเก็บมาเลย common อีกแล้วมันหาง่ายเหรอเนี่ยมันจริงมันก็ง่ายแหละเนาะมันแบบมันโชว์ให้เห็นเลยไงว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับแต่ข้างหลังหินนี้ไม่มีใช่ไหมไม่น่ามีนะถ้ามันมีมันน่าจะขึ้นสัญลักษณ์กากบาทไว้นะครับไปแล้วก็หากันต่อเราจะเจอตัวอะไรเป็นตัวต่อไปแต่ผมเห็นข้างในแล้วตัวหนึ่งผมมาดูหลังหินก่อนเราเจอเวบิกร่างปกตินะครับผมนี่เป็นไงไม่แอบอยู่ตรงนี้เองเหรอเวบิกเอ๋ยเจอแล้วนะครับเวบิกไปข้างบนนี้ไม่น่ามีอะไรใช่ไหมไม่มีหรอกนะครับไปแล้วก็ไปเริ่มกันต่อเลยเรามาเข้ากันในนี้ก่อนเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมีแอนไดอยู่ในนี้ด้วยเหรอโอ้ยืนเป็นราชินีเลยนะเกอเขาว่าเลยนะเธอลิ้นเป็นอะไรก่อนนี่อุ้ยข้างหลังมี Ultimate Swarm Fire นะครับผมคิดถึงนะ นะครับ อยากแบบเล่นแบบที่แบบมีตัวแบบ Swampfire ที่มีโมเดลแบบนี้สักทีนะผมสวยๆเลยอ่ะ โอ้โหไม่รู้ชาติไหนนะครับผมก็รอกันไป นะ โอเคนะแล้วก็มาหากันต่อในที่แมปนี้ โอ้ยนี่มัน ultimate กาวิตี้ใช่ไหมมันชื่ออะไรนะ มันชื่อกาวอะไรสักอย่างนะผม ultimate กาวแท็กนะผมกาวแท็ก กาวแท็กเท่มากเลยนะอันนี้ อย่างเท่อะ ultimate กาวแท็ก เราก็เก็บมาที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูบ้านนี้นะผมว่ามีตัวอะไรรอเราอยู่ในนี้นะ ข้างบนแน่ๆเลยออกมาเป็น จะเอ๋โอ้ยนี่มันแอสมัส แล้วมาทำอะไรตรงที่ทะเลทรายร้อนๆเนี่ยเพื่อน นายไม่ร้อนเลย อุ้ยผมเจออ๋อนี่มันเควินนี่หว่าโอ้นึกว่าใคร เก็บเลยเควินนะครับผม มายืนตรงบ่อน้ำทำอะไร ในนี้มีไหม เอ้ยในนี้ไม่มีเอ้ยอะไรอะประตูมิติ ประตูมิติจริงด้วยนะผม ตอนนี้ขึ้นมาบนเรือแล้วโอ้โหอยู่ข้างบนนี้เลย อุ้ยไหนบอกหายากไง ผมเจอแล้วนะครับเนี่ยระดับ mythic นะครับผม ไหนใครบอกหายาก นี่ครับหายากที่สุดในเกมละผมเจอนะ ไม่เห็นยากเลย <laughs> โคตรบังเอิญเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นประตูมิตินะเดินเข้ามาเจอเลยนะผมไอตัวนี้นะมาลานอกมาลาแนกมันชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเพื่อนๆผมพูดชื่อผิดก็ขออภัยเด้อ แล้วก็เดินไปนะผมตรงนี้นะ คิดว่าทำทางนี้แล้วผมจะมองไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหลอกตาผมได้หรอกนี่เก็บไปเลยนี่ระดับ epic โคตรฟิกนะ โอ้โห นะครับระดับ epic เลยอะ อยู่บนเรือนี่ไม่น่าหายากนะไอ้ตรงนั้นยิ่งไม่น่าหายากใหญ่เลย นะครับ แต่ผมก็เจอแล้วไง นะครับยากสุดด้วยเพื่อนๆก็น่าจะมาเจอกันได้แล้วนะฮะ ถ้าเห็นดูคลิปนี้ก็คือเพื่อนๆเจอแน่นอนนะครับผมไป กลับเอากลับยังไงเนี่ยโดดลงไปเลยแล้วกันนะกลับนี่วิธีกลับง่ายๆเราไปดูร้านนี้สิ ร้านนี้มี Echo Echo นะจ๊ะเราก็เก็บไปเลย Echo Echo ร้านนี้มีอะไรไม่มีอะไรนะฮะ หินนี่ล่ะไม่มี ไอ้ข้างบนนี้ไอ้ตัวปูมันเป็นเอเลี่ยนด้วยมันก็เป็นเอเลี่ยนแต่มันใช่มันอยู่ในออมบิทิกเลย ก็อาจจะไม่อยู่มันไอตัวที่เราเจอเมื่อกี้มันก็ไม่อยู่นี่หว่ามามันเป็นพวกตัวร้ายพวกอะไรเนี่ยผมมันก็มีนะ นี่ระดับแรนะผมไอตัวปูตัวร้ายตัวปูนะ ไป แล้วก็ไปนะมันน่าจะเป็นแบบเป็นเพื่อนหรือพวกกับไอซิกซิกนะแบบมาทำภารกิจด้วยกันนะ เอ้ยไมดิโตอยู่ในพีระมิดอ่ะจริงๆวัมมัมมี่น่าจะอยู่ในนี้มากกว่านะแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ เราก็ถือว่าหาเจอไปแล้วกันนะตอนนี้ทะเลทรายน่าจะเคลียร์นะผม หรือว่าถ้าไม่เคลียร์ยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็บอกได้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ อ่าฮะ ไอ้นี่เคลียร์ยังเนี่ยผมน่าจะเจอมันไปแล้วนะ ใช่ไหม ไอ้หมอนี่ โอ้ยมันขึ้นกดไลค์ให้ใกล้ๆหน่อยดิให้ไกลๆหน่อยดิจะได้รู้ว่า หาเจอไปแล้ว นี่ไงเรามาเจอนี่นะฮะ ตัวอะไร มันก็คือ Lightning Bolt อันนี้มันของเบน23นี่หว่าไม่ใช่ของเบน10เนี่ย เราก็เดินไปนะครับเฮ้ยเราเดิน เลยเจ้าตัวนี้มาได้ยังไง คือตัวอะไรนี่ อ๋อไอตัวแมงกะพรุนสายฟ้านะ ผมไม่เรียกมันแมงกะพรุนสายฟ้านะฮะเพราะว่า จำชื่อไม่ได้ amphibian นะผม amphibian อ๋อ amphibian นั่นแหละชื่อมัน มีบันไดขึ้นไปอยู่นะอ่ะโอเคเราปีนตึกเลยนะไปเคลียร์บนตึกก่อนนะข้างล่างจะได้โล่งๆไปเคลียร์บนตึกแล้วข้างล่างมันจะโล่งได้ไงวะ ไปเคลียร์บนตึกนะให้บนตึกเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมจะได้แบบว่าไม่ต้องขึ้นมาอีกนะโอ้ตึกฝั่งนู้นมีตัวด้วยจริงๆว่าโอ้อันติเมทคิมกซออยู่ฝั่งนู้น ไปโดดเอ้ยโอ้ยโอ้โหนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้ว อ้าวไอ้หนู นี่มันตัวอะไรเนี่ยของใครครับเนี่ยมัลทรนนะผมมัลทรนมิลทรนว่าอ่านว่ามัลทรน สักชื่อหนึ่งแล้วกันนะฮะ ตอนนี้อินเด็กโอ้โหเหลืออีกบานเลย epic legendary นี่เหลือเยอะเหมือนกันนะ แต่ซื้อมาทำไมเหรอ มันกลายเป็นไอคอนนั้นได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้นี่เราเจอเฮกซ์นะฮะ เจอเฮกซ์แล้วเจอพ่อมดสุดโฉดกระโดดถีบ เดี๋ยวเราเก็บ ไอ้นี่ข้างล่างก่อนเควินอ่ะนี่ เควินนะ เควินนะผมเควินภาคอะไรอะ reboot เหรอ ใช่ไหมไม่แน่ใจนะผมเก็บไปเลย เก็บไปเรียบร้อย แล้วเราทีนี้เราก็จะขึ้นไปบนนี้ละ ไอ้ตรงนั้นคืออะไรไอ้อัลบิโดเราเก็บไปยัง เรามีอัลบิโดปะ อัลเบโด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  เรามีแล้วนะผมอัลเบโดนะเป็น common ด้วยโอ้โหหาอย่างง่ายแต่ไอตัวที่ผมว่าผมที่บอกหายากสุดไม่น่าหายากเท่าไหร่นะ ผมดันเจอก่อนตัว epic ตัว legendary ซะอีกอะ อาจจะเป็นเพราะดวงไง นะครับถ้าผมไม่แบบ รู้เยอะนะครับแบบว่าเฮ้ยมันคืออะไรเดินฟ้าเดินเข้าไปปุ๊บ ส่วนคนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่ามันไม่ใช่ทางอะไรไปไหนหรอกนะครับแต่ผมไม่รู้ผมเดินชนหมดอะ <laughs> เลยไปเจอทางลัดนะครับผมสรุปใช่เลย มาเราก็เดินมาฝั่งตึกฝั่งนี้นะฮะ เราก็ดูมีแรดอยู่ข้างบนขึ้นยังไง เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะดูนะ ดูแล้วทำตามแล้วนำไปใช้จะบ้าเหรอนี่มันมีบันไดขึ้นดีๆก็ขึ้นดีๆสิ อุ้ยเจอ2ตัวเดี๋ยวไปเก็บ2ตัวนี้ก่อนนะฮะ โอ้ยนี่มัน ultimate Atomic Egg ไม่ใช่ ultimate อันนี้ Atomic Egg เฉยๆนะครับ โหอย่างเท่นะเอเลี่ยนร่างฟิวชั่นอะอย่างชอบอะนะผมชอบนะ เอเลี่ยนร่างฟิวชั่นนะครับจริงๆมีอีกเยอะๆจะได้จะดิ้งจะดิ้งดีจะดิ้งโอ้ลิ้นพันไปหมดแล้วพังแล้วมั้งลิ้นอะ <laughs> ซ่อมลิ้นหน่อยพ้วนนะผมดูพูด <laughs> นะครับผมลิ้นเละนะผมลิ้นเหลวแล้ว เล่นเกมเยอะอะไรเงี้ยนะพูดเยอะนะครับ มันต้องพูดไงถ้าไม่พูดเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> อันนี้คือยังไง คืออะไรอ่ะ ไอ้ขึ้นยังไงเนี่ยเพื่อน มันต้องมีวิธีขึ้นดิ บอกวิธีขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้สมาโกส เดี๋ยวผมว่ามันต้องขึ้นตึก เดี๋ยวเราก่อนอื่นก่อนจะขึ้นตึกเรามาซอกตึกก่อนดีกว่า ซอกตึกเรามาเจอ Diamond Head นะฮะ โอเคโอเค โอเคมีสลิงข้ามมาแปลว่าเราไปฝั่งนู้นได้โอเคนั้นเราจะไปฝั่งนี้ นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเก็บไอ้นี่ก่อนเลย นะ ตัวช็อคร็อก มาแล้วช็อคร็อกภาค reboot มาแล้วจ้า พี่มาแล้วโอเคมีคนไปเปลี่ยนชุดเป็นโฟอาร์มด้วยนะฮะ ไป นะครับวันนี้ผมก็จะเก็บสัก ได้สัก59นะครับผม ก็ถ้านับจากของเดิมผมก็เก็บมาประมาณ จาก31อ่ะ กลายเป็น59ก็ประมาณ20 28นะผมแต่ ตอนนี้ว่าจะเอา59จะเปลี่ยนใจแล้ว ว่าจะ เอาแค่58พอ นะครับผม ใครชอบดูแบบนี้นะเดินเพลินๆนะหาไป หาไปเถอะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับแต่ก็นะ ก็ได้เหมือนกันนะ นี่เจอเควินไหมเควินมีอยู่แล้วปะเหมือนจะเจออยู่แล้วนะเควิน เควินร่างไอ้นี่ด้วย ร่างอะไรนะ นี่ร่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์นะจ๊ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นแบบอะไร นะฮะ ก็ รอดูคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละ